สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงศิวพร ไชยนุวัตินะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องภาวะตับแข็งนะคะ ภาวะตับแข็งป้องกันและรักษาได้ คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าภาวะตับแข็งเนี่ยค่ะ ใคร เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงบ้าง ตับแข็งคืออะไรนะคะ ก็เป็นผลจากการที่มีการอักเสบเรื้อรังของตับทำให้ตับเนี่ยมีการสูญเสียเซลล์เนื้อตับ แล้วก็ โครงสร้างของตับเปลี่ยนไป รวมถึงมันจะมีการเกิดพังผืดมากขึ้นในตับ แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะ บุคคลที่มีโรคต่างๆต่อไปนี้ก็เป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงต่อภาวะตับแข็งนะคะ ได้แก่โรคที่เราพบบ่อยก็คือไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C นะคะ การดื่มแอลกอฮอล์สุราต่างๆ รวมถึงภาวะที่มีความอ้วนไขมันคั่งตับนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการที่รับประทานยาหรือสมุนไพรบางอย่างที่เกินขนาด แล้วก็โรคพันธุกรรมบางชนิดนะคะ คราวนี้ คนไข้ที่มีภาวะตับแข็งไม่ได้ว่าจะมีอาการเด่นชัดเสมอไปนะคะ ขั้นแรกก็ไม่มีอาการอะไร อาจจะมีอาการแค่เพลียๆเท่านั้น อาจจะมีคันตามตัว แต่ว่าถ้าท่านเนี่ยมีตับแข็งไปจนถึงระยะกลางแล้ว อาจจะมีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งแสดงออกมาเป็นตาเหลือง ตัวเหลือง หรือบางท่านก็จะมี ท้องโตหรือที่เราเรียกว่าท้องมารนะคะ บางท่านอาจจะมาด้วยอาการที่อาเจียนเป็นเลือด เพราะว่ามีเส้นเลือดขอดในหลอดอาหารนะคะ เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านควรจะไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุว่าสิ่งใดทำให้เกิดภาวะตับแข็งนะคะ การรักษาของภาวะตับแข็งเราก็ต้องมุ่งไปที่ปัจจัยสำคัญว่าอะไรเป็นต้นเหตุ เช่นไวรัสก็ต้องไปรับการรักษานะคะ ว่ารักษาไวรัส B ไวรัส C งดการดื่มสุรานะคะ แล้วก็ประเมินว่ามีความเสี่ยงอื่นๆไหมอย่างที่กล่าวมาแล้ว มีเส้นเลือดขอดหรือเปล่านะคะ อันสำคัญก็คือต้องคัดกรองมะเร็งตับ ซึ่งเป็น ปัจจัยที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตได้นะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือโภชนาการ โภชนาการสำคัญมากนะคะ การกินอาหารก็ต้องลดเค็มนะคะ ลดความเค็ม เกลือน้ำตาลซีอิ๊ว อาจจะต้องกินหลายๆมื้อต่อวันนะคะ ระมัดระวังยาที่อาจจะไปทำร้ายตับ โดยเฉพาะกลุ่มยาที่ท่านไม่ทราบกลไกนะคะ อาจจะเป็นยาสมุนไพรหรืออะไรที่อาจจะไม่ได้รับการ จดทะเบียน หรือว่าไม่ได้รับการจ่ายมาจากทางแพทย์ หรือว่าทางแพทย์แผนไทยนะคะ ก็จะขอเน้นย้ำนะคะว่าคนไข้ที่มีภาวะตับอักเสบเรื้อรังมีความเสี่ยงต่อการเกิดตับแข็งนะคะ การรักษาภาวะตับแข็งก็ต้องรักษาที่ต้นเหตุด้วย แล้วก็ รักษาภาวะแทรกซ้อน แล้วก็ต้องดูว่ามีมะเร็งตับหรือเปล่า สุดท้ายแล้วเนี่ยขั้นสุดท้ายบางท่านอาจจะมีมะเร็งตับหรือว่าตับสูญเสียสภาพการทำงานไปสู่ขั้นที่เรา ย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว เรายังมีวิธีการรักษาโดยการที่ปลูกถ่ายตับนะคะ ก็คือเปลี่ยนอวัยวะเอาตับใหม่ใส่เข้าไป ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็สามารถเบิกจ่ายได้นะคะในทุกสิทธิ์ของการเบิกจ่ายการรักษาในประเทศไทยนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะให้พยายามรักษาสุขภาพตับนะคะ จะได้มีตับที่แข็งแรง ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ร่วมบริจาคกับมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโรคตับ โดยสแกนผ่าน QR Code ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หรือโอนผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิตับแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี 611-200-7553